อยู่ในพุ่น
ตั้งให้แล้วบ่
โดย
เออ เอื้อยมาขอข้าวบ่มีข้าวกิน ใครแต่ว่าน้องยังมีข้าวน่ะเนาะ มีข้าวจากผู้หลักผู้ใหญ่ซอยไว้หั้นนะ คันซั่นแล้วบ่แห้งอีก เอาข้าวในไสมาให้เอื้อยบัดนี้
ข้าวเจ้า
อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ มาฮอดเฮือนนางร้อยแล้วเบิ่งเฮือนนี่ที่แรกว่า สิชวนนายบุญเกิ่งเพิ่น แบบเฮ็ดซ่านใหม่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ม้างซ่านฮื้อซ่านมันบัดบ่ได้ติมันเปื้อนนี่นะพี่น้องเนาะมันสิเฮ็ดบ่ได้ติอันนี้เบิ่งได้กว่า เฮาย้านบ่แม่นหยังดอกเวลาขึ้นเวลาลงแล้วย้านมันพาเฮาง่วยมันพาเฮาหักบึ้มลง เนาะเจ็บปวดย้อนได้นี่ รู้นี่ ลักกะเดซื่อๆนี่ก็ได้ บ่ได้มีพี่สัง มากันสองคนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมากับสาวไลเด้อ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
สบายดีนางลอย สบายดี สบายดี อ้าวเจ้านอนอยู่ตุ๊กตาคักแต่ว่า
ไปไป เข้าไป
สบายดีบ่ล่ะ
เอาสบายดีนางลอย รู้จักบ่าวลาวบ่ จำได้เนาะ
โดย
สบายดีนางบุญมี ไผสาสองคนทางหลังนะเอาใส่ไม้ให้บ่าวดู ลูกสาวจะเอาไปใส่เลยนี่
ไปนำพ่อ
พอไปใส่
ไปใส่
ไปหากิน
อ๋อพอไปหากิน
โดย
ไปแต่เช้าพุ
โดย
ไปหากินหยังอะนะ
ไปหากินปลา
โอ้ไปหาปลา
โดย
พอไปหาปลา
อันนี้หากระตำกินข้าวเลย
อืม
เป็นนางน้อยนี่เปลี่ยนสีตลอดเลย
พอไปหาปลา
กินข้าวไว้ก็
คือสังขาร
โอ้
บ่มีของกินเลย
จำหัวเสียงไผ่ว่าซั่น
ก็เอา
บ่ย่านพิษบ่กินหัวจังไข่
มา
เออ อันน่ะก็สิเป็นเอื้อย กับหลานเพิ่นเนาะ สบายดีบังคำสบายดีปาลุงดูหนมมือดู
สบายดี
เออสบายดีมอนะกันดิ
สบายดีเหรอ
สบายเด้อฟังบัว เป็นหยังก็พี่เรา
เศร้าแล้วบ่ลูกไอเป็นไอนะเศร้าแล้วบ่
เศร้าแล้ว
เบิ่งเบิ่งสิผูกอะไรเปขึ้นเบิ่ง เด้อหัวหางเด้อ ขอขึ้นก่อน บ่มีหยังกินกินข้าวกับตำหัวเสียงไข่ เออ สิให้เห็น สาวไล่ไปเอาของกินมาให้กินก่อนสักว่าแนวน่ะ จะกินบ่ มีอยู่ข้าวน่ะ เอามาเลยให้กินนำกันอยู่นี่ได้กับเอื้อยกับหลานนี่
คอยกินอิ่มเลยได้
กินอิ่มเลย
โดย
หลานได้อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
หึ
บัวสังขายตำกิน
เอาหายเลยยานี่เนาะ
โดย
อันนี้ซื้อยามาฝาก
เพิ่นสินี่อยู่บ่เด้
ยาปลา
เดี๋ยว
กินหนึ่งบวงอันนี้ หนึ่งบวง ผสมน้ำบ่ตัวนี้นะ
ผสมน้ำ
สมน้ำบ่
ผสมน้ำน้ำอุ่นเด้ น้ำอุ่น เอาสิหูอยู่ว่าไอ้กึ่ง
มันบอกอยู่นะเขาเขียนบอกกันเลยก็ดี หนึ่งบวงคือกันอันนี้คูณสาม
อันนี้เป็นยาแก้ไขถ้าลูกเจ้าไข่ยังให้กิน
โด
หนึ่งบวงคือกัน
ถ้าบ่ไข่ก็บ่ให้กิน
เป็นไข้ให้กินตัวนี้เนาะมันสิเป็นยาน้ำเสื่อม
ไว้ให้ซื่อ
โอ้หมอน่ะลุกไปแล้วผู้ ได้สายยังอ่ะนะ <laughs> สมิงขาว
พี่กินอยู่บ่
กินนะมาโลดเอามาให้เขากินนี่
กิน
ให้ลูกหลานกินนำ
กินให้คนเบิ่งเด้อ
กินนำกันนั่นแหละ
จะไปดอก
เอื้อยจะมายังมาขอข้าวซะบ่
โดยเขากิน
จะบ่ได้ให้ข้าวเอื้อยเจ้าติ ให้ไปในไสให้เท่าใด
คุณได้ยังไงคุณ
ตั้งให้แล้วบ่
โดย
เออ เอื้อยมาขอข้าวบ่มีข้าวกิน ใครแต่ว่าน้องยังมีข้าวน่ะเนาะ มีข้าวจากผู้หลักผู้ใหญ่ซอยไว้หั้นนะ คัดสั่นแล้วบ่แห้งอีก เอาข้าวในไสมาให้เอื้อยบัดนี้
กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวโฮมกินแค่นี้นะโหนี่ข้าวเหนียว
เออ ข้าวเจ้าเจ้าก็อยากเจ้าก็กินบ่กินแล้วบ่ข้าวเจ้า
กินเนาะผู้ใหญ่ผู้น้อยกันกิน
อืม
เจ้าก็จะให้มันไปใช้
อ่ะเจ้าข้าวเจ้าข้าวเหนียวแกงน้ำลายน้ำหมด กลางเว้นแค่นี้ มีข้าวก็ต้มกินเลย
เอาอันน่ะมานำเลยเด้อ เอามาโลด เอามาโลดมาม่าน่ะ สาวไลลงไปเอาของให้พี่น้องเอ้ย โอ้ รถก็จะค่าแล้วเกือบแม่นให้นางลอยไปยุซอยของใดนี่ สิยุได้อยู่บ่ยุรถ
บ่ได้แล้ว
เป็นหยังจังสิบ่ได้ เว้าขี่ก็ยังได้บัดยุบัดสิบ่ได้
ขี่ก็ได้
ตึงเรื่องตึงเนาะล่ะ
เออไอตอนบ่าวลาวโทรมาน่ะผัวเจ้าพันได้ไปบ่
ไปใช้
ไปหาปลาน่ะ มื้อเช้านี่บ่าวลาวโทรมาถามเลยได้
โอ้ยนี่เลย
กินข้าวก่อนไป
โอ้หาก็ไป
เอาไปมาถึงนี่
อ๋อเราไปแป๊บหนึ่งแล้วค่อยก็มาฮอดนี่บ่
โดยเออ
เออจังยามได้แล้วเพิ่นสิมาอีกซะเนาะบัดนี้
เอามาเก็บไปกินยาโบน
อืม เพิ่นเออยับไปพุ่นแหละนางลอยเอ้ย ถอยไปทางไหนบัดนี้
พอไปทางนี้แล้ว
เออ
เจ้าอยากกินข้าว
แม่น
ขอกินอิ่มแล้ว
ไผสิกินข้าวซุมเจ้าหั้นแหละสิกิน
บ่กินมาได้ กินอิ่มเลยอย่ากิน
นางลอยปากคือแดงว่าหมดเลย
ไม่จ้ะ
บ่ได้ทาลิดบ่
ไม่ได้ท่า
ปิ้งไก่
ไปจ้า
อยากกินบ่ใครอยากกินปิ้งไก่ ฮะ
<laughs>
อยากอยู่บ่ ฮะ
กินมา
หรือว่ากินอิ่มไปแล้ว
อย่ากินไปกินมาละ
กินบ่
น้อยๆก็เห่าเต็มหัวเฮ้ยโอ้ยคือละอะโหล
มีฮอดเฮา
โอ้ยเห่าหันลายจะเต็ดหัวคอย
ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยว่าจะให้เขากินเนาะ ไว้อยู่ใช้บ้าน โอ้พากันตามหัวเชียงไคกินกับข้าว กินง่ายอีหลีเนาะ
มาบ่ทันไปกินตำหัวไข่นี่เนาะ
กินง่ายอยู่ง่ายอีหลี
โอ้ยคอยเมื่อวานนี้ไปหาหน่อไม้น้ำพุกเพราะว่าลูกใครโยนเฮือนเด้อบางคำให้เอาน้อง ลูกฉันให้หมดมือหมดเวท
เลี้ยงแล้วบ่แม่นหยังเด้
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้แก้
ไผเอาลูกซะ
โอ้ปะเอาไว้หน่อยหนึ่งค่อยเลยไปเอานี่ช่วงนี้เอาน้องกับประกบจนให้หมดมือเพราะว่าโอ้คอยจี้เอาไว้อยู่เฮือนแน่ไว้
กินอยู่บ่นี่นะ
ใช่ เข้าใจพาโต๊ะพาเตะอยู่บ่ โอ้พาโต๊ะก็อยู่เทิงหัวผู้ จะได้ใส่หรือบ่
บ่ใส่ดอก
แกทัวช้าหรือเปล่าเพิ่มเพิ่ม
ล้างอยู่บ่กระโตกนั่นน่ะ
ถ้วยบ่มี ถ้วยบ่มี
มีก็ใส่กระโตกของเราแหละ ถ้วยไปทางใดซะบ่มีบ่ถ้วยน่ะนางลอย
มีแต่ถ้วยบ่ละ
สิ้นงามๆนะแบ่งเอื้อยเจ้าในเด้อ FC บ่
โดย
แบ่งเอื้อยเจ้าแน่จักพื้นจักใด เจ้าใส่บ่เบิดดอก
แกลบ
เพื่อเอื้อยเจ้าสิไปใส่หมายผู้บ่าวได้ซะ แต่ผู้บ่าวเห็นก็โหเราคือใส่สิ้นงามแท้ แม่เลี้ยงเดี่ยวบ่นี่แม่เลี้ยงลูกหา หัวเลี้ยงหัวเลยลูกสาวพรวิไล เอื้อยเจ้ามาอีกคนหนึ่งมื้อนะ ที่ว่าเอาผัวอยู่บ้านนั่นใหม่น้องเบนน่ะเด้
เอ้า
เป็นเอื้อยเป็นน้องเจ้าคนน่ะเป็นน้องบ่
น้องคอย
ก็ถามว่าอายุจักปีละ50ว่าซั่น
กินบ่หัง
เราว่าเราอายุ50
บ่ฮอดดอก50
52
52อีก
บ่ฮอดดอกเรานำหลังคอยบ่ฮอด
ตื้อๆคาราโอเกะ
เอื้อย
กินนี่
ต่อคอย
อันนี้ป้อนลูกเจ้านะ
เออ
เอาดึงไว้เอาไปป้อนลูกมึงดูฮะ
ดึงไปโลดกินโลดกินโลด
เจ้าก็ลงมันจะเจียง
ติดนะ
กินมึงดูเจ้าว่า
มีแฮง
กินเบิงระหว่างปิ้งไก่กับตำหัวเชียงไข่ตัวใดแซ่บกว่ากัน
โอ้ยต้องขอเลือกอ่ะ
การใดสิกินฮอดไหม
สิกินทันไหมมึงลูกเลย
นอนแล้วบ่ลูกนางลอยน่ะนอนเว้นแล้ว
นอนเลยมันตื่น
นั่งดีๆบังคับนั่งดี
ตะโกเอาละ
นั่งดี
ตะโกนกเอา แม่จะไปจ้าแล้วค่ะไปทำไมจ้าแต่บ่ลูก
ยังสิหย่ำอยู่ได้ว่าใส่คำเข่าแล้วก็ให้ลูกกินโลด
ๆบ่ได้แต่ยังเขาดูอาปากเขา
โอ้มันหิว
สุกละเออลูก
มันแซ่บ
ปิดปิด
ปิดไว้เด้อ กระตาเอื้อยจะบ่นี่นางลอย
โดย
มีอิหยังน่ะเบิ่งหา
บ่มีหยัง
เอออันนี้บ่ให้เอื้อยตุ๊กตาบ่มาเล่นบ่
โดย บ่มีหยังชีวิต
เขาเป็นชานกระตากระตึกผู้หญิงชานเนื้อนี่โอ้
ไผสาร
ผู้หญิง อายะอันนั้นชานให้
เออ กินได้แม่หมอนี่มันคือบ่กิน
จ้าค่ะ
อยากอาย
ซื้อแน่ได้เกาะหมอนี่
ซื้อแป้ง
แป้งเสื้ออันนี้บ่แม่นใส่แต่มื้อนั้นบ่เสื้อกับชุงตัวนี้นะบ่
โอ้นะมีช่องเธอนั่นนี่เอ้ยเขาว่า
ตั้งแต่มื้อข่อยไปบ่จักเสื้อกับชุงตัวนี้นะ
เฮ้ยเขาดอกไม้
บ่มีหยัง
แม่นบ่นางลอย
โดย
อันได้หมอน่ะคือกันน่ะหมออยู่ทางหลังน่ะ
เอาผู้มีชงไว้นุ่งชง
บางคำนะมาเบิ่งมาอยู่พี่ดูมาออกมาให้เห็นแหน่ให้กล้องเห็นแหน่ ให้ป้าลุงเพิ่นเห็นดูฮะ นางบังอยู่
ตะโกนเอาหรอไปไหนล่ะคือโอนจากขนมไม่ลูก
เบิ่งอยากเบิ่งนี่เสื้อกับชุงน่ะใส่แต่มื้อนั้นบ่
นี่แม่บ่
ไปไปนี่ไป
ออกมาแม่อย่าดื้อได้ข่อยจับขึ้นรถได้คันเจ้าว่าบ่ฟัง
ตะโกนได้
เออมานั่งอยู่พี่
ตะโกนเอาละ มา ตะโกนไปได้ค่ะตะเตเอ็มแล้วกัน เอาไว้ตะโกนไว้
ชีวิตสองพี่น้องเขาพี่น้องเอ้ยไผก็อาศัยไผบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้
มีแต่ผู้ทุกข์ผู้ยาก คือนางร้อยนี่ก็ ถ้าเกิดว่าบ่มีแบบ พวกYouTube ก็มาถ่ายมาสัมภาษณ์นี่ก็ จักสิเป็นแนวใดชะตากรรมของนางตอนนี้ก็เด้อ เจ้าว่าตุยแล้วบ่จากนางลอย เจ้าฮะ คันบ่าวลาวบ่เข้ามากับบ่าวจ่อยมื้อยันตุยแล้วเจ้า
เออตุยแล้วลูกจ้าลูกโอ้ ลูกพาจะกินละขอบ่กิน
เอานั่งกินโลดนั่งกินดี
กินนะลูกกินนะ
แม่นบ่นางลอย
โดย
จะคิดว่าเจ้าสิ รอดมาฮอดมื้อนี้อยู่บ่
โดย
<laughs> เออ ผัวก็ไปเฮ็ดเวียกเด้ตอนน่ะ ผัวเพิ่นก็ไปทำงานน่ะนะ ก็บ่ได้ค่อย มีเวลาสนใจลูกกับเมียไหนเนาะ
เบิ่งดูลูกขอยกินข้าวงบตะกว่าเหรอตะกว่าค่ะ
หยังไผเฮ็ดหยังในจอกน่ะใส่หยังอันน่ะ
ใส่หักไม้หักเบิ่งจะหักไม้ไปชัง
ไผกินน่ะ
เจ็บพูดกูหน่อยๆฮะแล้ว
โอ้เอาให้ลูกกินบ่น่ะ
โดย
แกไอจ้ะ แม่นบ่
แกไอแกเอาคอกไม้
โอ้ยยาพื้นบ้านพื้นเมืองจักแต่มื้อใดเลยน้ำจนขุ่นอีเละอยู่
มันก็แบบนี้แหละ
ไปเมื่อวานนี่
จะพ้นไว้แต่มื้อใดเลย
เจ้ายังแบบใส่แบบพื้นบ้านนี่ได้แบบเจ็บเป็นมาแล้วไม่ได้กินทางมงทางไม้
ยาแผนโบราณ
อย่าหักไม้หักไปชังกิน ไปเลย
กินกินกิน
อย่าละโอ้ยติไปไหนกันเนี่ยกระโปรงปะ
กินโลดกินโลด
มีคนอยาก จะว่ามีคนอยากได้ลาวบ่จักเนาะสาวพรวิไล ตู้ก้อนนี่จะสิไปอยู่นำเราได้บ่ สาวพรวิไล
โอ้บ่ได้ดอกคอยลูกหลายว่าบ่ได้
ลูกหลายเราก็สิเอาไปเบิดเราอะ
บ่
เราเลี้ยงได้เบิดแล้วอะ เราบ่มีเมียได้เฒ่าน่ะก็เมียเราหลายคนอยู่เราเลิกเบิดแล้ว
เออบุยังไง จะไปเตอเกอ จะไปเตอเกอ
สิไปไส บ่
บ่ได้ไปใช้
กินข้าว
ลูกบ่ได้ดอกโอ้ยลูกเขายังน้อยโอ้บ่ได้ดอกใหญ่ลูกเขาใหญ่ย่างเลยเออใคร
บ่าวจ่อยบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่คือบ่เห็น
คือบ่เห็นคือว่ายังอยู่ในรถบ่จัก
หาดูมีใครมาหาเลย
บ่เห็น
มีไผมาหามื้อนี้นางลอยมีคนมาหาแล้วบ่
บ่มีนะ บ่เห็น
แม่นบ่สาวพรวิไลบ่มีบ่
แต่เฮิงแล้วบ่
แสดงว่าเขาบ่ได้กลับมาจ้ะ
คิดว่าแม่บุญมาสาวบุญมาบ่ได้มาบ่
บ่เห็น เฮิงแล้วคือบ่เห็น
อืม อ
ใส่หืมออยู่
ม
กินนะลูก
เขาบ่ได้กลับมาแบบนี้
ฝนตก คันเอื้อยจะเมื่อบ่ได้เจ้าก็ให้นอนอยู่ตี้นอนบ่ได้บ่
ได้
นอนนำกันกับน้องอยู่นี่ให้มัน ฝนเซาพู้นแหล้วคือมื้ออื่นนี่น้ำบกน้ำแห้งแล้วก็จั่งเมื่อนี่ ฮะ บอกแนวใด ลืมบ่
บอกไว้
บอกนางลอยน่ะ บอกบ่ให้ถุยน้ำลายน่ะ ลืมแล้วนี่เนาะ
ลืมเลย
อ่ะลูกอ่ะ
ข้าวก็อึดกินเห็นแต่เฮา แต่ยังน้อย
เจ้เพิ่ม มันอิ่มเลย
พอตกยามนี้มาแหละข้าวบ่พอกินพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นี่ไปหายืมหากู้เข้ามา แล้วข้าวแล้วก็แทนเขาบาด
อืม
พ่อกับแม่นี่อดๆอยากๆให้ลูกกินก่อน
แบบนี้
ลูกกินอิ่มแล้วพ่อแม่จั่งกิน
อืม
อันนี้เว้าพื้นอดีตเฮาดอกที่ผ่านมานะ พ่อแม่ก็ลูกหลายคนแต่ก็บ่หลายส่ำนี้ดอกลูกห้าคน
ปลาเขาตรงนี้ที่หมด
เบิ่งเขาเก็บ
ข้าวเจ้าก็กินบ่แล้วเฮานะเมื่อก่อน กินบ่เป็นอีก
น้องเขาก็ได้แข่งกินหมด
ถือติบข้าวมานำซะบ่มื้อเช้านี่นะ
โดยนี่ได้จะเขาขอ
มีข้าวมาอยู่บ่ถือมาก็ดี
บ่มีหน่อยหนึ่งแน่
พอได้ติดข้าวพอได้ให้ลูกกิน
ๆโดย
ปิดแน่อันพวงสวรรค์ลูกชายน่ะเฮ็ดตรงเลงตรงเลงอยู่ ตายแล้วจักแต่เฮิงเฮาใด
เอาผ้าแพร่เอาผ้าแพร่น่ะเออ ผ้าแพร่น่ะปิดไว้
พระแพร่เจ้าตุ้มน่ะปิดไว้แน่
คือโตะđó nó còn quay mà nhá
โอ้ไก่ตัวนี้ตั้งดื้ออีหลีเนาะ
Cha quay tặng cha đó lục. Ôi.
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนางลอยกะจังมื้อแหละบ่าวลาวบ่ได้เข้ามาหานี่นางลอย
3 มื้อ
ฮะ
สามมือ
4 มื้อ
4มื้อนี้
โดย
อ๋อบ่ได้คิดฮอดบ่ได้คิดฮอดบ่าวลาวกับสาวไร่บ่
ตกแฮง
ฮะ
คิดฮอด
คิดฮอดอยู่บ่
โดย
คนตกแห้ง
ฝนตกแห้งเนาะ
โดย
ยอมรับพี่น้องเอ้ยฝนตกตลอดเลย รถเฮาก็คือว่าอะไรมันจนลอยไปหยังวะจักส่ำใด
ไปบ่ได้
มันลือมันไหลไปเลยหั้นนะ
โดย
มันอยากไหลลงข้างทางเลย
ยังทอนไว้ตกมืออื่นมือฮือแดด
แม่น
ผากแห้งเลยเออ
นะ
FC เพิ่นก็ติดตามอยู่ติดตามนางลอยให้กำลังใจ
ยับเข้ามายับเข้ามา
อยากให้ได้บ้านได้เฮือน ยับเข้ามาบักหำยับเข้ามา ซื้อได้แล้วก็หมออ้ายนี่
สิงดำ
ซื้อหยัง
คือว่าแป๊ก
แป๊ก
เออแปลก
บักแป๊ก
อันนั้นสิงดำ
บักแป๊กยับเข้ามาพี่บักหำ ยับมาพี่บักแป๊ก ตู้ติบข้าวมาพี่ติบข้าวนี่ยับมาพี่
แป๊กอะ
เขานั่งรอแต่พอมันจะไปเติมมาให้
ทำไมมาแป้งชื่อแป้งชื่อแป้ง
แปง
โดย
หมอน่ะเด้หมอ
แต่มิงดำ
บักข้าว
สมิงขาวสมิงดำสมิงดำ
เออ
อันนี้ก็สมิงน้อยๆนี่
เอิ้นสมิงขาวพี่น้องเอ้ย เพราะ
โดย
แถมชื่อเข้าไปอีกสมิงขาว จริงๆหมอนี่น่ะชื่อสมิงหมอน่ะชื่อขาว
โดย
จากเลยสมิงขาว
เอิ้นรวมเลยนะสมิงขาวรถอ้ายกับน้องเขาฮะ นางบุญมีก็อ้ายมาเล่นนำเนาะ
แซ่บบ่
มีหมู่หลายได้มื้อนี้ อ้ายมาเล่นนำมาแต่บ้านกะลางวัดพู้
เจ็บ
จากกันโดเจ๊จ้ะ
เปลือก
หันหน้ามาพี่กว่าเฮ้ย นางลอย เจ้าคือหันข้างใส่แท้ว่าปานนี่ว่าคิดฮอดบ่าวลาว มาประหันข้างใส่ ผัวเจ้านี่คือสิมานปลาเนาะมื้อนี้เนาะ
มาจักแล้ว
ไปหาทางไหน
อยู่ลบพูด
อยู่ลูก
ไปก็วันเพ็ง
แสดงว่าในน้องน่ะเลย
บ่แม่นน้องตัวนั้นดอก
เอาโอ้ลูกก็เห็นแต่น้องเดียวแล้ว
มันต้องมีบ่อนใหม่ แม่นบ่น้องตัวน่ะบ่น้องที่เฮาย่างผ่านน่ะบ่
บ่ลูก
ไปหาอยู่บ่เนี่ยฮะ
เนี่ย
หรือมีบ่อนหาต่างหากอีก
ตั้งหากอีก
บ่ได้หาในหั้น น้องเนี่ยมันน้องเลิกเด้
สิมาจากโมงบัดนี้
บ่จัก
เราว่าไปหน่อยหนึงจะหน่อยมา
โอ้
เพิ่นเอามองใหม่เพิ่นไปลองบ่
โดย
ตั้งแต่ซื้อมาหาก็ไปลองมื้อนี้บ่มองหั่น
หากไปลองมัน
เอ อเอ้าเจ้ามานบ่จักเอามองใหม่
มองบ่จักเลย
คอยชวนอยู่
จามเบอร์จะเห็นสเปะเด้อลูก
น้ำลายเฮ้ย
ชวนมันออกไปเมื่อคนมันตกเนาะ
จะดาวอันนำ
น้ำลายเฮ็ดได้
ແມ່ກໍຄັນຫົວເຫົາ ພໍ່ແມ່ບໍ່ຈັກ ວ່າແຕ່ລູກມີເຫົາ ແມ່ກໍຊິມີຄືກັນນັ້ນແຫຼະ. ມັນຕ້ອງມີຢູ່ແລ້ວ ຄົນຢູ່ນຳກັນນະ.
ໝໍນີ້ເພິ່ນຜົມຍາວ ຈຳເຫົາຫຼາຍ.
ຕັດຜົມໃຫ້ເຂົາ ຜົມເຂົາຍາວແລ້ວ.
ຕັດສັ້ນໆ ເອົາ ຜົມເຫົາຫຼາຍ.
ນີ້ເຫົາຫຼາຍ ນີ້ກໍເຫົາຄືກັນ.
ເຫົາຫຼາຍແລ້ວຜົມ.
ມຶງດູໃສ່ສູງເອື້ອຍ ອັນນີ້ກໍດີ ນາງບຸນມີ <laughs> ສົມເອື້ອຍກັບນ້ອງໃສ່ນຳກັນເລີຍ. ໃຜຊິອຶນະ?
ມັນຊິຂີ້.
ບຸນມີຊິຂີ້ແຫຼະ ຕົດປູດໆ.
ໄກຫຼຽວມາຕັກ ພາກັນມາຕັກໄກແຮງຫາຍ ທີ່ຫາຫຼອກໄກ.
ແຊບຢູ່ຫຳ? ແຊບບໍ່ບັກຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ແຊບຢູ່ ເວົ້າແດ່ແມ່.
ແຊບບໍ່ໄປ?
ແຊບກໍວ່າແຊບ ບໍ່ແຊບກໍວ່າບໍ່ແຊບເຮີ້ຍ. ບັດຊິອາຍແນວໃດ ເວົ້າສ່ຳນີ້ກໍຊິອາຍ. ໃຜແຊບກັບຕຳຫົວຊຽງໄຄນະ? ແຕ່ຫົວຊຽງໄຄແຊບກວ່າບໍ່?
ໃຜກິນໄປໝອຍ ໂອ້ຍ ວານນີ້ກໍອີຫຍັງບໍ່ແຊບ
ກໍໄປຈານໃຫ້ເລີຍຕະວັນດູ
ລາວກິນອັນນີ້ໄດ້ເລີຍວ່າໂພ ເມື່ອວານນີ້ກິນຫົວຊຽງໄຄ ຈັກເອົາ ຈັກຊິອືຍໂລດ ຈານນີ້ອັນໃດ
ເດັກນ້ອຍນະກຳລັງກິນເຂົ້າແຊບ.
ກິນເຕັມອັນນີ້ໝົດເລີຍ ເດັກນ້ອຍພວກນີ້ ປ້າ ກິນເຂົ້າ
ຍັງດີມີຂອງກິນນະ ເຂົາ ໂອ້
ໄປຈານີ້ ອາດຈະໄປ ໄປແອມຫ້ອງ.
ໄຂ່ດອກນາງລອຍໄດ້ກິນດຸຢູ່ໄກ່.
ເພິ່ນບໍ່ກິນດອກ ໄກ່ປີ້ງມາໃຫ້ແບບນີ້ນະ ເພິ່ນຢ້ານອັນພິດ.
ກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ເນາະ.
ເອີຍ
ລືມໄປ ນາງລອຍກິນບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປີ້ງໄກ່.
ລາວມັນພິດ ຢ້ານພິດອັນນີ້ ໃຫ້ລູກນ້ອຍ
ຕ້ອງເຮັດກິນເອງເທົ່ານັ້ນ.
ໄກ່ພັນເນາະ ເຮົາຊື້ມານະ ໄກ່ພັນ.
ລາວວ່າກິນແລ້ວຮວກ ເຮົາປິດມື້ວານນີ້ຈົນໜາວ ລາວວ່າໜາວ ກິນລູກຮວກ.
ຍັງກິນອີກຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ພິດໜາວ.
ອໍ ມັນ ຫຼືມັນພິດມາແຕ່ມື້ນັ້ນແຫຼະ ຍັງໜາວຢູ່.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຊິກິນທົ່ວເທບໄດ້ລູກເຈົ້ານີ້ເນາະ.
ໂຢ ລະຂົ້ວ ໃຜຊິກິນລະຂົ້ວ ອັນຂີ້ໂພໃຫຍ່ໆ ຫາງແດງໆ.
ເຕ້ ຈົນຊັດ ລາວວ່າ
ບັດຍານາງພັດຢ້ານພິດກຳ ບັດລະຂົ້ວພັດກ້າກິນ.
ຕາອ້ອຍນັ້ນນະໄປ
ເບດວ່າເຮົາຈາໂຈຕົ້ມດອກເອົາ ຈ້າ ຕົ້ມດອກງົວລະນົມນົມແຕ່
ໄປຫາລະຫາບີນະ
ແຕ່ຕີເຊົ້ານຳມາເຮັດ
ຊິໃສ່
ພໍແຮງເດີ
ອຶລະບໍ່ບຸນມີ ອຶອອກລະບໍ່? ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍດີ ຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ต่อไปก็จะเบิ่ง EP ต่อไปเนาะ เดี๋ยวสิมอบของให้นางลอยเนาะ จากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะ ทางฝั่งไทยพู้นแหละ เพิ่นฝากมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเงินมาหั้นแหละ ฝากเงินมา 500 ให้ซื้อของมาให้ ของกิน ของกินนี่แหละมาให้
ມາແລ້ວກໍຈັບມາໂລດ ມາໄກມັນກໍມາ.
ນາງລອຍກໍຂອບໃຈຂ້ອຍແດ່ແມ້ ຂ້ອຍຊື້ຢາມາໃຫ້ເຈົ້າ. ຂອບໃຈບ່າວລາວແດ່ແມ້ ຂ້ອຍຊື້ຢາຊື້ປີ້ງໄກ່ມາໃຫ້ເຈົ້າກິນ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ປີ້ງໄກ່.
ບໍ່ກິນບໍ່?
ຂ້ອຍບໍ່ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຂ້ອຍບໍ່ກິນກໍບໍ່ຂອບໃຈເດ້.
ບໍ່ໄດ້ກິນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳລວຍເດີ.
ບໍ່ໄດ້ກິນກໍຂອບໃຈຂ້ອຍ ຂ້ອຍຊື້ຢາມາໃຫ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ກິນ.
ອ່ະ ຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນາງບໍ່ກ້ານະ ນາງລອຍນີ້ກໍດີ ບໍ່ຄືຜົວ
ໂດຍ
ບໍ່ຄືຜົວ ເວົ້າບໍ່ເປັນຄືຜົວອີກ.
ຂ້ອຍເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເວົ້າບໍ່ເປັນຈັກມາກອາຈານນີ້.
ກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ FC ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າເບິ່ງມາຊົມເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ຮັກແພງແບ່ງປັນກັນຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ ສະບາຍດີເປັນຢູ່ບໍ່ນາງລອຍ?
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ.